สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ ผมนายสมศักดิ์ บัวราช หรือดีเจนักจัดรายการบ่าวคำหอมจอมมกม่วนครับ ขณะนี้ตัวผมเองได้เปิดเป็นคลังปุ๋ยของบริษัท IAT บริษัท IAT ครับเป็นตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยซูเปอร์เทอร์โบพร้อมกับได้ปลูกครับนี่หน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านก็จะมีต้นมะนาว ต้นมะนาว ต้นอะไรล่ะ <laughs> ต้นมะนาวครับน่าครับ แล้วก็ต้นโกโก้ครับโกโก้นะครับ ต้นโกโก้โกโก้กำลังจะออกลูกแล้วครับ โกโก้ออกแล้วครับ ลูกเห็นเนี่ยกำลังออกลูก พร้อมกับปลูกพยุงไหหลำครับหน้าบ้านครับปลูกพยุงไหหลำหน้าบ้าน พร้อมกับจำหน่ายต้นกล้าพยุงไหหลำสำหรับปุ๋ยครับ ต้นลูกยอนะครับ ต้นลูกยอครับ ลูกยอก็อยู่หน้าบ้านต้นมะนาวครับนี่ลูกยอครับ ต้นมะนาวครับ พยุงไหหลำครับเต็มไปหมดครับ ประมาณ1,000ต้นครับสำหรับวันนี้ครับได้ถ่ายทอดสดให้พี่น้องได้ติดตามถ่ายผ่านทางช่อง YouTube ของครับ YouTube ชื่อสมศักดิ์ บัวราชนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ